ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งนวัตกรรมยานยนต์ของ BMW ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม ที่มาพร้อมกับแนวคิดก้าวด้วยกัน ไปด้วยใจ ไปได้ไกล เพื่อสื่อถึงช่วงเวลาแห่งความร่วมมือและความมุ่งมั่นไปยังหนทางแห่งอนาคตยนตรกรรมครับสำหรับงานบางกอก International Motor Show ในครั้งนี้เรานำสองรุ่นใหม่ในกลุ่ม BMW M มาเปิดตัว รุ่นแรกคือ BMW M สี่ สี่ ไอ xDrive Coupe ใหม่ ที่มีส่วนผสมทั้งศาสตร์และศิลป์ด้านวิศวกรรมจาก BMW M มอบที่สุดแห่งความแม่นยำและความเฉียบคมบนท้องถนน รุ่นนี้จะเปิดรับจองทางออนไลน์ในไตรมาสที่ สอง นี้ครับ อีกหนึ่งรุ่นสำหรับ BMW M ในกลุ่มของ Sport Activity Coupe ได้แก่ BMW X โฟร์ M Competition เปิดราคาจำหน่ายที่ แปดล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมแพ็กเกจบำรุงรักษา บี เอส ไอ Standard สาม ปี หกหมื่น กิโลเมตรครับ อีกรุ่นในกลุ่มของ Sport Activity Coupe เรานำเสนอ BMW X โฟร์ xDrive ยี่สิบ ดี M Sport รุ่นปรับโฉมใหม่ เปิดราคาจำหน่ายที่ สี่ล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมแพ็กเกจบำรุงรักษา บี เอส ไอ Standard สาม ปี หกหมื่น กิโลเมตรครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง เราเพิ่งเปิดตัวกันไปเมื่อเดือนที่แล้ว ได้แก่ BMW ไอ โฟร์ ซึ่งถือว่าเป็น Grand Coupe สี่ ประตู ประกอบด้วย สอง รุ่นย่อยนะครับ ก็คือ BMW ไอ โฟร์ เอ็ม ห้าสิบ ใหม่ อีกรุ่นได้แก่ BMW ไอ โฟร์ eDrive สี่สิบ M Sport สำหรับราคานะครับ BMW ไอ โฟร์ เอ็ม ห้าสิบ เปิดราคาจำหน่ายที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนในรุ่นของ BMW ไอ โฟร์ eDrive สี่สิบ M Sport ราคาจำหน่ายที่ สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทั้งหมดนี้ผมขอเรียนเชิญทุกท่านพบกับรถยนต์ BMW รุ่นใหม่ๆ พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษได้ที่บูธ BMW Group Thailand ในงาน Bangkok International Motor Show ครับ